ครับขณะนี้ผมยืนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกกครับซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญระหว่างประเทศไทยกับเมียนมานะครับและแม่น้ำสายนี้ก็เชื่อมโยงวัฒนธรรมของผู้คนนะครับและชุมชนที่นี่ก็เป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยงปกากยอนะครับแล้วก็ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่กำลังมีปัญหาที่วิกฤตอยู่ในขณะนี้นะครับพี่น้องชาวชุมชนก็มีการเสนอประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ มลพิษที่ปนเปื้อนในแม่น้ำกกนะครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีความวิตกกังวลของคนในพื้นที่อยู่ในขณะนี้นะครับทางสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับวันนี้เรามาที่พื้นที่ริมน้ำกกที่นี่นะครับแล้วก็มาคุยกับชุมชนพร้อมกับรับฟังชุมชนว่าเขามีความวิตกกังวลมีข้อห่วงกังวลอะไรบ้างนะครับซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดเลยครับว่าเขากังวลเรื่องของสารพิษที่ปนเปื้อนในน้ำนะครับซึ่งสารพิษดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ส่งผลต่อความวิตกกังวลมีปัญหาต่อสุขภาพจิตนอนไม่หลับนะครับกังวลเรื่องของกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลำน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปางช้างนะครับการหาอาหารการกินในแม่น้ำนะครับรวมทั้งการใช้น้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคก็ล้วนแต่มีผลกระทบทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อห่วงกังวลจากชุมชนนะครับซึ่งเราจะได้รวบรวม ข้อห่วงกังวลเหล่านี้นำไปสู่กระบวนการทางนโยบายต่อไปครับ